ในช่วงเดือนที่ผ่านมานี่มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับที่บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มีปัญหาละกันใช้คำพูดนี้นะครับจากบริษัทที่มันมีกำไรนะครับแล้วจนมาถึงขาดทุนนะครับทำให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยได้รับผลเสียหายหรือว่าอีกหลายเคสเช่นพูดชื่อเลยก็ได้เคสของสหกรณ์ของจันทร์เนี่ยที่มีการโยกเงินส่วนตัวเนี่ยออกไปนะครับหรืออาจจะเป็นหลายๆเคสและกันเรื่องของการโกงภาษีต่างๆเนี่ยคราวนี้คนที่เข้ามามีบทบาทสำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือมามีบทบาทสำคัญเรื่องเกี่ยวกับภาษีและบัญชีก็คือตัวผู้สอบบัญชีเองในฐานะที่พี่นัทเป็นผู้สอบบัญชีเองเนี่ย แต่นั้นเป็นผู้สอบบัญชีในไม่ใช่ในตลาดทุนนะฮะเป็นผู้สอบบัญชีแบบ local firm อย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันแต่ในความหมายในข้อเท็จจริงเนี่ยตัวผู้สอบบัญชีเองเนี่ยผมมองในความคิดของผมนะอันนี้จะเป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆเนี่ยตัวผู้สอบบัญชีเองเนี่ยเป็นเพียงคนที่ตรวจสอบตามหลักของการบัญชี ในความคิดของผมคือเรามีหน้าที่ในการว่าเขาทำบัญชีแล้วมันถูกต้องตามหลักการบัญชีหรือไม่ผู้สอบบัญชีไม่ใช่เป็นนักสืบนะครับที่จะไปบอกว่าไอ้บริษัทนี้มันทุจริตกันขนาดไหนหรือไม่ทุจริตกันขนาดไหนนะครับหน้าที่ของผู้สอบบัญชีเราเรียนมาในเรื่องของเดบิตและเครดิตและไอ้เดบิตเครดิตเนี่ยก็ถูกต้องต้องถูกต้องไปตาม เกี่ยวกับมาตรฐานการบัญชีหรือมาตรฐานรายงานทางการเงินหลักมันมีอยู่แค่นี้ผมมองว่าความคิดของผมมีเท่านี้แต่ผู้สอบบัญชีหลังๆเนี่ยมันกลายว่ามันเป็นเรื่องของการทุจริตขนาดใหญ่คือการโกงกันกลายว่าเอกสารที่เราเห็นฉบับเนี้ยที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นเอกสารปลอมหรือไม่นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นลูกหนี้เนี่ย ลูกหนี้การค้าเราอยากรู้ว่าลูกหนี้การค้าที่บริษัทนี้ขายให้เนี่ยมีตัวตนจริงไหมถูกต้องไหมเราก็ส่ง confirm ถ้าเขาตอบกลับมาเนี่ยว่ามันถูกต้องมันก็คือถูกต้องอันนี้คือความหมายของพี่นัทนะครับว่าตัวของผู้สอบบัญชีเองนะครับเป็นเพียงนะครับคนตรวจสอบตามหลักการบัญชีมิได้ใช่นักสืบแต่ผู้สอบบัญชีเองก็ควรจะต้องคำนึงถึงเรื่องของการทุจริตหรือข้อผิดพลาดอยู่แล้วคำนึงถึงนะครับโดยใช้หลักของ ความสงสัยเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีถ้ามันแบบชัดเจนมากหรือมันแบบ มีความชัดเจนมากหรือมันแบบมันมีข้อสงสัยจริงๆในหลักการผู้สอบบัญชีก็ควรจะถอนตัวจากการเป็นผู้สอบและไม่ควรจะเข้าไปยุ่งกับกิจการประเภทแบบนี้อย่างตัวพี่นัทเองเวลา มีกิจการเข้ามาตรวจสอบใหม่ๆอย่างเงี้ยก็ต้องเช็คนะฮะอาจจะเช็คจาก Google อาจจะเช็คจากคนทำบัญชีเราจะใช้วิธีการลักษณะว่าปฏิเสธไปตั้งแต่ต้นคือจะไม่เข้าไปร่วมขบวนการเพราะว่าเมื่อเราไปเข้าร่วมขบวนการแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเราไปอยู่ในเกมของเขาเพราะว่าเอกสารตรงนั้นมันคือเท็จแต่ถามว่าผู้สอบบัญชีจะไปมองถึงว่าไอ้นี่มันเท็จหรือมันไม่เท็จเราไม่ได้มีอำนาจขนาดนั้นแล้วเราไม่ได้มีเครื่องมือที่จะไปตรวจสอบว่ามันเท็จหรือมันไม่เท็จนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้พูดถึงในมุมมองของตัวของผู้สอบบัญชีเองแล้วก็ของจงใช้งบนะครับว่าคนที่รับผิดชอบจริงๆก็คือผู้บริหารตามพระราชบัญญัติการบัญชี 2543 เนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลจัดทำบัญชีให้ถูกต้องและครบถ้วนแต่ผู้สอบบัญชีนะครับในหลักการของกฎหมายเนี่ยเป็นการให้แสดงความเห็นนะครับว่างบอันนั้นถูกต้องตามควรหรือไม่คำว่าถูกต้องตามควรเนี่ยแบบสมเหตุสมผลด้วยนะครับว่า 1. ไม่ใช่ถูกต้อง 100% แต่อาจจะถูกต้อง 80% 95% ใช้แล้วคุณไม่ได้มีปัญหาตัวที่ผิดไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่มีสาระสำคัญนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยตัวผู้สอบบัญชีในหน้ารายงานของผู้สอบบัญชีเองเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของการทุจริตนะครับคำนึงถึงนะใช้คำว่าคำนึงถึงการทุจริตและก็ดูตามหลักของวิญญาชนของตัวผู้สอบบัญชีเองนะครับตัวผู้สอบบัญชีคงไม่สามารถจะเข้าไปถึงแบบว่าไปดูลึกถึงขั้นว่าเอกสารตัวนี้ปลอมหรือไม่ปลอมหรือว่าลูกหนี้นี้มันมีตัวตนจริงไหมอะไรขนาดนั้นคงไม่ใช่นะเราทำตามมาตรฐานการสอบบัญชีอันนั้นก็ถือว่าเพียงพอเขาทำกันมายังไงก็ต้องเป็นประมาณนั้นเช่นลูกหนี้การค้า confirm แบงค์แบงก์ก็ confirm แบงค์นะครับไม่ใช่ว่าแบงค์ผู้บริหารบอกมี10บัญชีเราก็ confirm 10บัญชีแต่มันอาจจะมี12บัญชีบัญชีที่11บัญชี12เขาไม่ได้บอกเราเราก็ไม่ทราบนะครับแล้วก่อนอื่นนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือหน้ารายงานตัวผู้สอบบัญชีเองหน้ารายงานของตัวผู้สอบบัญชีเองเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่4ประเภทก็คือ1หน้ารายงานแบบมีเงื่อนไข 2หน้ารายงานแบบไม่มีเงื่อนไข 3หน้ารายงานแบบไม่ถูกต้องและอันสุดท้ายคือการไม่แสดงความเห็นนะครับตัวของพี่นัทเองโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราจำแนกถึงหน้ารายงานทั้ง4ตัวเนี่ยหน้ารายงานทั้ง4ตัวจะบ่งบอกถึงลักษณะหรือง่ายว่างบนี้มันดีหรือมันไม่ดีนะครับ ซึ่งจะมีสถานการณ์ที่เราต้องคำนึงถึงก็คืออันที่1ก็คือว่างบการเงินนั้นน่ะผิดหลักบัญชีหรือไม่นะครับผิดหลักบัญชีนะครับ ผิดมาตรฐานการบัญชีหรือไม่2งบการเงินนั้นผิดกฎหมายหรือไม่กฎหมายนี่ครอบคลุมหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายบัญชีและภาษีก็ต้องดูด้วยอันต่อมาก็คือ งบดังกล่าวเนี่ยเปิดเผยครบถ้วนไหมนะครับบางเรื่องเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับมาตรฐานการบัญชีเลยแหละแต่เป็นเรื่องที่มันมีสาระสำคัญเนี่ยคุณได้เปิดเผยครบถ้วนหรือไม่อันต่อมาคือ ผู้สอบบัญชีถูกจำกัดขอบเขตการตรวจสอบหรือไม่ถ้าถูกจำกัดขอบเขตการตรวจสอบก็อาจจะไม่ได้2สถานการณ์ก็คือตัวผู้บริหารไม่อนุญาตกับถูกจำกัดขอบเขตโดยสถานการณ์เช่นผู้สอบบัญชีเนี่ยเป็นผู้สอบบัญชีหลังวันที่ในงบการเงินเลยไม่ได้สามารถที่จะตรวจเข้าไปสังเกตการตรวจนับนะครับอันสุดท้ายก็คือ ไม่แสดงความเห็นมันเกิดอาจจะถึงสถานการณ์ที่ว่าเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับทั้ง5ตัวนะครับพี่น่าจะท่องไว้เป็นอย่างนี้ว่า1ผิดกฎหมายผิดมาตรฐานเปิดเผยไม่ครบนะครับถูกจำกัดขอบเขตการตรวจสอบและอันสุดท้ายมีความไม่แน่นอนคือบริษัทจะล้มละลายจะไม่สามารถดำเนินกิจการต่อได้คราวนี้เนี่ยถ้าไม่มีทั้ง5ตัวนี้นะครับถ้าไม่มี5เรื่องนี้ผู้สอบบัญชีก็แสดงความเห็นแบบไม่มีเงื่อนไขงบอันนี้ก็คลีนพอระดับหนึ่งนะครับอันต่อมาก็คือถ้ามันมีเงื่อนไขโดยเรื่องเกี่ยวกับผิดแก๊ป นะครับผิดมาตรฐานการบัญชี ถูกจำกัดขอบเขตการตรวจสอบ เปิดเผยข้อมูลไม่เพียงพอ แต่เรื่องนั้นไม่ได้ร้ายแรงอย่างเป็นสาระสำคัญเนี่ยผู้สอบบัญชีอาจแสดงความเห็นแบบมีเงื่อนไขในเรื่องนั้นๆได้นะครับ ด้านสุดท้ายนะครับ อันต่อมาคือการแสดงความเห็นว่างบไม่ถูกต้องเหมือนกันครับ อาจจะ เป็นเรื่องก็คือผิดมาตรฐานการบัญชีนะครับผิดมาตรฐานการบัญชี ผิดกฎหมาย เปิดเผยข้อมูลไม่เพียงพอ แต่เป็นเรื่องที่มีสาระสำคัญมากๆเนี่ยผู้สอบบัญชีก็อาจจะแสดงความเห็นแบบว่างบการเงินนั้นไม่ถูกต้องก็ได้นะครับ อันสุดท้ายครับการถูกจำกัดขอบเขตการตรวจสอบกับการ มีปัญหาเรื่องการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยถ้ามีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยผู้สอบบัญชีไม่มั่นใจว่างบตัวนี้จะสามารถอยู่รอดได้หรือไม่เนี่ยผู้สอบบัญชีก็จะไม่แสดงความเห็น หรืออันต่อมาก็คือกิจการไม่ส่งเอกสารให้ตรวจสอบขออะไรไม่ได้ และเป็นเรื่องที่มีสาระสำคัญเนี่ยผู้สอบบัญชีก็ จะไม่แสดงความเห็นในงบนั้นๆนะครับ แต่ถ้าการถูกจำกัดขอบเขตเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ เป็นเรื่องเฉพาะประเด็น เช่น การไม่สามารถเข้าร่วมการ ตรวจนับสินค้าได้ เนื่องจากได้รับเป็นผู้สอบบัญชีหลังวันที่ในงบการเงินเนี่ยผู้สอบบัญชีอาจแสดงความเห็นมีเงื่อนไขในเรื่องนั้นๆเฉพาะเรื่องนั้นๆก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้ครับว่าหน้ารายงานผู้สอบบัญชี วันนี้ผมพูดเป็นสองเรื่องนะ เรื่องของความเห็นของผมว่าผู้สอบบัญชีไม่ใช่นักสืบนะ ผู้สอบบัญชีเป็นคนแค่แสดงความเห็นต่องบ และอันต่อมาก็คืออันสุดท้ายคือการแสดงความเห็นต่องบเนี่ยสะท้อนมาที่หน้ารายงานผู้สอบบัญชีทั้ง 4 ประเภท ตามสถานการณ์ที่ผมได้พูดไว้นะครับ วันนี้ฝากไว้สำหรับความรู้ง่ายๆ เกี่ยวกับหน้ารายงานผู้สอบบัญชี และความรับผิดชอบของผู้สอบบัญชีครับ หากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นัทและทีมงานนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ